เจ้าของเก่านี้เข้าศูนย์ทุกระยะครับศูนย์เบนซ์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตลอดครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของเกียร์ และเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งนะครับเห็นไหมครับเร่ง smooth เลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องแรงดันน้ำมันไอตัวปั๊มแรงดันที่เสียนะครับไม่เสียแน่นอนครับ ตัดปัญหาครับอันนี้เอาไปซื้อไปไม่ต้องเตรียมเงินไว้ 7-8 หมื่นเพื่อซ่อมนะครับซื้อไปใช้เลยครับยาวๆ สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับรถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอและรีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mercedes-Benz นะครับรุ่น C200 CGI นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2011.12 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะครับของ W204 นะครับหรือที่เรียกกันว่าตัว Facelift นะครับ หรือว่าทางเบนซ์จะเรียกว่าตัว The New C-Class นะครับ คันนี้มีความพิเศษกว่าตัวเก่าที่ยัง Minor Change ยังไงก็เปลี่ยนหลายอย่างนะครับเช่นเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะมีหยักขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนคอนโซลนะครับและที่สำคัญคือเปลี่ยนเครื่องยนต์และเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับเป็นเทอร์โบนะครับถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็น คอมเพรสเซอร์อยู่นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบจะให้อัตราเร่งที่ดีกว่าและประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับ เกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์7 speed ครับตัวเก่าก็จะเป็นเกียร์5 speed ตัวนี้ก็ทำให้การเปลี่ยนเกียร์รอบเกียร์นุ่มนวลขึ้นแล้วทำให้มีความประหยัดมากขึ้นครับตัวนี้สเปคคร่าวๆก็กินน้ำมันอยู่ประมาณ15บวกลบนะครับกิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่า ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เดี๋ยวสภาพคันนี้ภายนอกภายในเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากภายนอกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า ภายนอกเป็นไงแล้วสเปคคร่าวๆผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับมาเลยครับ นี่ครับมาดูกันที่ออปชั่นภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ ไฟนี่ครับ ไฟ minor change จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นไฟตัวใหม่เลยนะครับนี่ครับมีสปอตไลท์ให้นะครับตัวใหม่กันชนก็จะมีเหมือนเป็นสปอยเลอร์นิดๆให้ดูสปอร์ตนะครับแผงเป็นโครเมียมนะครับดาวลอยแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น STD นะครับหรือรุ่น standard นะครับไฟเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับจะดูสีฝากระโปรงหน่อยครับนี่ครับ คันนี้บางๆเดิมๆนะครับสีสวยนะครับลืมบอกไปนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวออกมาจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เลยนะครับไม่ใช่รถเกนะครับรถบ้านเราแท้ๆครับนี่ครับ แม็กก็จะเป็นแม็กขอบ17นะครับหุ้มด้วยยางมิชลินนะครับ ยาง225 45 17นะครับแล้วแก้มนี่ครับ นี่ครับตา ยังอยู่ครบนะครับ และที่เปลี่ยนมาอีกนะครับของรุ่น Minor Change นี่ก็จะเป็นไฟกระจกมองข้างนะครับจะเป็นทรงแบบนี้นะครับมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ผิวสวยนะครับคันนี้ก็มีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เยอะครับรถมือเดียวครับเจ้าของนี่เป็นผู้สูงอายุนะครับใช้ดูแลอย่างดีครับไม่ซิ่งไม่อะไรนะครับ นี่ครับประตูหลังสวยงามนะครับบางๆใสๆนะครับอ่ะลองส่องหลังคาหน่อยครับ หลังคาเดิมๆนะครับไม่ได้ทำสีอะไรนะครับคันนี้ล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะครับสวยเลยครับ ล้อหลังก็ เดิมๆจากโรงงานนะครับสวยๆนะครับตาเบนซ์ยังอยู่ครบนะครับ สะโพกซ้ายด้านหลังครับกันชนสวยครับไฟนี่ครับไฟที่เปลี่ยนมาก็จะเป็นตัว Minor Change ไฟ LED แบบนี้นะครับจะสวยงามครับ สัญลักษณ์ C200 อยู่ครบนะครับฝากระโปรงหลังสวยๆครับนี่ครับที่สำคัญได้ทะเบียนสวยๆไปเลยครับ3303ครับ ออกมาจากเบนซ์ TCC Thailand นะครับ นี่ครับ ไฟหลังขวาสวยๆครับ สะโพกท้ายสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ แล้วก็รถยุโรปส่วนใหญ่นะครับที่เติมน้ำมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับทำให้เวลาเราไปเติมน้ำมันเนี่ยไม่ต้องมาแย่งกับพวกรถฝั่งซ้ายรถญี่ปุ่นครับ สะดวกสบายกว่าครับผมชอบมากเลยครับแบบนี้ ฝั่งขวาเนี่ยครับแล้วก็นี่ครับประตูด้านขวาคนนั่งบางๆสวยๆนะครับ ประตูสวยๆครับคันนี้สีไม่ต้องเก็บนะครับสีมาดีๆเลยครับ โอ้โหสภาพโดยรวมแล้วถือว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตะเข็บภายในและห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้จะมีชนมีโดนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับดูโครงสร้างนะครับเดี๋ยวดูโครงสร้าง ตัวรถก่อนนะครับนี่ครับซอกเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยสีแลบนะครับคันนี้ซับในไม่เคยทำสีนะครับสวยๆใสๆเลยนะครับบันไดเบนซ์ยังอยู่ครบนะครับ ดูซอกประตูจักแร้ตรงนั้นบ้างครับนี่ครับ เดิมๆโรงงานนะครับจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูซีลรอยอาร์คนี่เป็นอาร์คนี่ครับ อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ โรงงานเม็ดไหนมาตอนนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับไม่เคยทำสีนะครับเดิมๆโรงงานครับสวยๆครับมาดูซีลประตูคนนั่งเลยครับ นี่ครับซีลกันน้ำ เดิมๆสวยๆใสๆรอยพับเหล็กคมๆแบบนี้นะครับเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับสวยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูประตูหลังบ้างครับ นี่ครับ ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวแกะ ขอบยางประตูดูนี่ครับโอ้โหเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด เดิมๆสวยๆใสๆนะครับคันนี้ นี่ครับ ซับในเดิมนะครับ ดูซีลประตูหน่อยครับ ซีลประตูอยู่ครบนะครับทั้งเส้นนะครับ เรียงสวยนะครับนี่ครับเดิมๆโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูฝาท้ายหลังกันนะครับ ตัวนี้ระบบเปิดฝาท้ายจะเป็นเซ็นเซอร์กดตรงนี้นะครับปุ่มไฟฟ้านะครับกดได้เลยนะครับ ดูซีลก่อนครับ ซีลนี่ครับเดิมๆโรงงานสวยใสนะครับคันนี้ไม่เคยชนหลังนะครับ ดู พื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลังกว้างๆนะครับ นี่ครับยางอะไหล่นะครับอ่างยางอะไหล่เดิมๆนะครับไม่มีน้ำขังนะครับสวยๆนี่ครับรอยอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับนี่ครับเดิมๆนะครับอุปกรณ์ ฉุกเฉินมีให้พร้อมนะครับไม่เคยเอาออกไปไหนนะครับ นี่ครับสวยๆครับ มาดูประตูหลังกันบ้างครับ ดูถังฝาน้ำมันก่อนนะครับนี่ครับ เติม 9591 ได้นะครับตามสเปคครับ แล้วก็มาดูซีลนี่นะครับซีลประตูครับ ซีลประตู คนนั่งด้านขวานะครับสวยๆใสๆนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับดู อาร์คหน่อย เดิมๆหมดนะครับ อยู่สวยทุกเม็ดนะครับมาดูประตูคนนั่งบ้างครับเอ้ยคนขับครับโทษที ถ่ายสติกเกอร์ก่อนครับถ่ายเพจเลยครับ คันนี้เบนซ์ไทยแลนด์เลยนะครับ รถไทยแลนด์บ้านเรานะครับออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ครับไม่ต้องห่วงครับ คันนี้มี book service ครบทุกอย่างนะครับกุญแจให้2ดอกครบๆเดี๋ยวเราไปถ่ายกันดูนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ดูตรงซีลประตูครับ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างตัวถังก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาบรรยายเรื่อง ออปชั่นกันต่อ นี่ครับเดิมๆสวยๆใสๆครับถ่ายซอกประตูหน่อยครับ หัวน็อต นี่ครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆนะครับโอ้โหสภาพนี่ ใหม่ๆกิ๊บๆออกห้างตัวนี้ก็อยู่ประมาณเกือบๆ2.5 ล้านนะครับแต่ตอนนี้ราคานี่ไม่กี่แสนครับไม่ถึง500,000ครับ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงครับดูเครื่องครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเปิดเครื่องออกมาครับดึง จะเป็นโช้คระบบโช้คนะครับนี่ครับโช้คจากเบนซ์นะครับ ดูหัวน็อตก่อนเลยครับเปิดสูงๆเลยดีกว่าครับนี่ครับมาหัวน็อตฝั่งนี้เลยครับนี่ครับ รถคันนี้ถือว่าสภาพโดยรวมสวยมากเลยนะครับนี่ครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับนี่ครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับไม่เคยถอดมาตั้งอะไรนะครับ ดูแก้มเดิมๆครับนี่ครับเดิมทุกจุดนะครับโอ้โห นี่ครับ ตัวเลขยังอยู่คมๆชัดๆใสๆนะครับใสปิ๊งเลยครับตัวนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับดูหัวโช้คหน่อยครับ หัวโช้คก็เดิมๆนะครับไม่เคยทำสีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีรอยถอดเลยนะครับนี่ครับ ซีลซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบๆเดิมๆทุกจุด ถ้าหาตัวนี้อยู่มาดูคันนี้รับรองครับไม่ผิดหวัง เดิมๆแท้ๆแน่นอนรถบ้านมือเดียวนะครับ มาดูซีลฝากระโปรงหน่อยครับ นี่ครับ ซีลสวยๆนะครับรอยเม็ดอาร์ต รอยจากโรงงานเดิมๆอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ เดิมๆทุกจุดนะครับไม่มีสีแลบนะครับ แผงกันความร้อนนี่ครับเดิมๆโรงงานสวยๆใสๆครับ รถมือเดียวจะต้องสวยแบบนี้นะครับส่วนใหญ่คนแก่ใช้นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับเรามี book service ให้ดูนะครับนี่ครับโอ้โหสวยๆใสๆนะครับดูครับไล่ดูครับนี่ดูรัดฝากระโปรงฝั่งนี้ครับ เดิมๆโรงงานครับเปิดนิดนึงครับไม่เคยมีรอยถอดนะครับไม่แกะครับ รัดแก้มครับดู ซอกจักรแล้ฝั่งนู้นนิดนึงครับ รอย นี่ครับซิลิโคนโรงงานเป็นอย่างนี้นะครับนี่เดิมๆครับเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็ถือว่าไม่เดิมครับ รัดแก้มครับอยู่ครบๆนะครับไม่มีรอยถอดครับดูซุ้ม โช้คฝั่งนี้สวยๆครับนี่ครับ นี่ครับสองเครื่องนี่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น1,800เทอร์โบแล้วครับนี่เทอร์โบอยู่ตรงนี้ครับ เทอร์โบครับตัวเก่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ครับตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่น่าเล่นมากนะครับ ไม่จุกจิกครับซ่อมง่ายอะไหล่เยอะครับหลักๆก็จะมีอยู่เสียแค่ 2-3 จุดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนขับแล้วกันนะครับ นี่ครับเครื่องเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ สตาร์ทแล้วครับ เสียงเงียบนิ่งนะครับ นี่ครับ เสียงใสๆเงียบๆนิ่งๆเลยครับโอ้โห เครื่องตัวนี้สภาพดีมากนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีนะครับเพราะตัวนี้ที่เสียอยู่มี 2-3 อย่างนะครับที่ผมดูรีวิวจาก ช่องอื่นมาเช่นตัว ปั๊มแรงดันสูงชอบเสียอาการก็จะประมาณว่าถ้าปั๊มแรงดันสูงเนี่ยเครื่องจะเดินไม่เรียบนะครับขับจะกระตุกกระตัก แล้วก็จะเป็นพวกเกียร์ สมองเกียร์ครับเพราะสมองเกียร์ อยู่ในเกียร์ครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า7 speed สมองเกียร์เนี่ยจะอยู่ในเกียร์มันจะเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนเนี่ยแล้วเราไม่ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยๆนะครับมันก็ทำให้ร้อนแล้วก็ทำให้สมองเกียร์เสียเวลาขับจะมีอาการเกียร์เข้าไม่ smooth นะครับ กระตึกกระตักแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบเสียบ่อยๆก็คือเฟือง Advance นะครับอาการของเฟือง Advance เสียก็จะไฟลุกเครื่องจะโชว์ครับลบออกไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าคันนี้ภายในจะสวยขนาดไหนไปดูเลยครับ มาดูสภาพกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว option เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่คอนโซลเป็นสีดำนะครับ คอนโซลดูครับสวยๆงามๆครับจอ COMAND ตัวใหม่แล้วนะครับก็เป็น minor change นี่ครับภาษีหมด67นะครับพฤษภา คันนี้จดปี12พฤษภานะครับนี่ครับอุปกรณ์ภายในนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีย้วยนะครับนี่ครับดูครับเบาะคนนั่งแน่นๆครับไม่มีย้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวก่อนก็ได้ 116,204 กิโลครับเพิ่งจะ100,000เองนะครับ เดี๋ยวดูเบาะหลังก่อน ในส่วนของเบาะหลังนี่ครับสภาพสวยๆใสๆนะครับโอ้โห มีที่วางแขนนะครับสภาพดีมากครับแอร์ด้านหลังให้ครบนะครับ ดูแผงข้างหน่อยครับแผงข้างสวยไหมครับ แผงข้างคนขับสวยๆเดิมๆครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับ สภาพเหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับคันนี้ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับแผงข้างคนนั่งก็สภาพก็โอ้โหดูดี สวยงามครับผม มาดูแผงแล้วนี่ครับ สวยๆใสๆนะครับดูสวิตช์ครับไม่มีรอยลอกรอยถลอกครับเบนซ์ตัวนี้ส่วนใหญ่ถ้าใช้งานหนักๆเลยจะมีรอยถลอกรอยลอกหมดนะครับนี่เดิมๆสวยๆใสๆปุ่มเปิ่มไม่มีลอกไม่มีสึกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู option กันครับว่าคันนี้ option จะให้อะไรมาบ้างนะครับไปเลยครับ มาดูในส่วน option ของคันนี้นะครับ option คันนี้ก็ให้มาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับเลขไมล์เพียงแค่ 116,000 กิโลเมตรแท้ๆนะครับรถมือเดียวป้ายแดงครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า book service มีอะไรให้บ้าง นี่ครับนี่ครับ book service อยู่ครบนะครับ นี่ครับ book service คู่มือการใช้ภาษาไทยก็มีนะครับเพราะออกจากศูนย์ไทยครับภาษาไทย ภาษาอังกฤษมีครบนะครับ เล่มเข้าศูนย์นะครับ นี่ครับมีครับ นี่ครับ มีครบๆนะครับ รายละเอียดมีให้หมดนะครับ กุญแจมีให้2ดอกนะครับอยู่ในนี้ครับดอกหนึ่ง เป็นกุญแจน้ำเต้านะครับเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ครับเจ้าของเก็บรักษาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบอยู่นี่คันอันหนึ่งนะครับ book service เอกสารครบๆนะครับคันนี้ ติดอะไร ติดสมุด แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์7 speed เลยนะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับที่บอกนะครับว่าเกียร์ตัวนี้ชอบเสียเรื่องกล่องสมองนะครับเพราะมันร้อนอยู่ในเกียร์นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบขับกันดูครับก็รู้ครับว่าการเปลี่ยนเกียร์จะนุ่มนวล smooth ขนาดไหนนะครับ แอร์นี่เย็นครับแอร์เป็น2โซนนะครับปรับได้2โซนนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอ command แบบตัวใหม่นะครับถ้าเป็นตัวเก่าจะมีตัวปิดนะครับไม่สวยครับนี่ตัวใหม่คอนโซลใหม่ ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวทันสมัยวัยรุ่นครับ พวงมาลัยก็เปลี่ยนทรงนะครับเป็นทรงนี้นะครับมี multifunction อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ cruise control มีให้ครบนะครับกระจกไฟฟ้า ทุกบานนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูครับ auto นะครับ นี่ครับกระจกใช้งานได้ปกตินะครับฝั่งนู้นบ้างครับ นี่ครับกระจก ปิดแล้วครับฝั่งนู้นบ้างครับ กระจกเป็น auto ทุกบานเลยครับ4บานนะครับ ฝั่งนี้บ้างครับ โอเคครับออโต้ครับใช้งานดีก็ตรงนี้ก็จะมี central lock ครับกดตรงนี้ปุ๊บ คันนี้โดยรวมสภาพถือว่าดีมากเลยครับปุ่มทุกปุ่มเนี่ยดูครับ ไม่มีสึกหรอเสียหาย สวยๆเลยครับ แล้วก็มีที่วางของตรงนี้นะครับนี่ครับเลื่อนส่วนใหญ่ตัวนี้ชอบเสียนะครับคันนี้ยังเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือไฟแผนที่ตรงนี้นะครับกระจกนี้จะเป็นตัวตัดแสงนะครับอัตโนมัติครับ ออปชั่นมาดีมากคันนี้ออกห้างก็เกือบ2.5 ล้านครับ249นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบขับดูนะครับว่า เครื่องยนต์จะนิ่งไหมเกียร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับเกียร์จะกระตุกหรือเปล่าเพราะมันชอบเสียอยู่3อย่างครับ ก็คือที่ผมบอกไปนะครับก็คือดูให้ดีครับเกียร์ถ้าเกิดเกียร์สมองเกียร์เสียซ่อมก็ต้องมี 30,000 ขึ้นนะครับ แล้วก็ ปั๊มความดันสูงปั๊มน้ำมันนะครับตัวนี้เปลี่ยนก็ 20,000 กว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเฟือง แอดวานซ์ เบนซ์จะเสียหลายคันครับถ้าเสียอาการก็มีไฟเครื่องโชว์นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลย ถ้าจะเล่น C Class และเล่นตัวนี้ครับดีที่สุดครับดีกว่าเล่นตัวก่อน minor change ครับตัวนั้นจะ ตัวคอมเพรสเซอร์ครับจะกินน้ำมันกว่าแล้วก็อัตราเร่งจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ อะไรจุกจิกจะเยอะด้วยครับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวที่คนนิยมเล่นมากครับเพราะความไม่จุกจิกดูแลง่ายครับ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างนี่ครับโอ้โหนุ่มนวลครับเก็บเสียงโอเคเลยครับ เบรกดีครับเบรกตึกๆเลยครับ ดีครับไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ซื้อทั้งทีก็ซื้อรถใหม่น้อยๆครับรถ มือเดียวป้ายแดงนี่ครับสภาพจะดี นี่สิ่งเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่ครับ เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับ ปลดปัญหาเรื่องของเกียร์นะครับไม่ต้องกลัวครับเอาไปใช้ยาวๆเลยครับ เจ้าของเก่านี้เข้าศูนย์ทุกระยะครับศูนย์เบนซ์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตลอดครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของเกียร์ และเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งนะครับเห็นไหมครับเร่ง smooth เลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องแรงดันน้ำมันไอตัวปั๊มแรงดันที่เสียนะครับไม่เสียแน่นอนครับ ตัดปัญหาครับอันนี้เอาไปซื้อไปไม่ต้องเตรียมเงินไว้ 7-8 หมื่นเพื่อซ่อมนะครับซื้อไปใช้เลยครับยาวๆ นี่ครับอัตราเร่งดีครับปล่อยมือได้สูงดีครับตัวนี้ส่วนใหญ่ที่ผมดูรีวิวมาก็จะมีพวงมาลัยชอบกินซ้ายนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้ นี่ครับไม่กินครับปกติครับ โอ้โหอัตราเร่งดีมากแอร์เย็นฉ่ำสบายเลยนะครับขับดีครับ ที่นั่งก็จะแบบเตี้ยๆนิดนึงนะครับแนวสปอร์ต พวงมาลัยเบามากเลยนะครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นครับดูวงเลี้ยวครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ดีที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะครับคุ้มค่ามากเลยครับ ราคาไม่ถึง 500,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้ ซื้อไว้ประจำบ้านนะครับ สวยครับ ดูมีระดับครับ ราคาถูกกว่า Vios ป้ายแดงครับ แต่สมรรถนะนี่ไม่ต้องห่วงครับกินขาดครับ แต่ Vios ก็ใช้ว่าไม่ดี Vios ก็ดีนะครับแต่คนละแบบกันครับ นี่ครับโอ้โหอัตราเร่งนี่ดีมากครับ โอ้โหปืดปาด ปืดปาดกับถนนดีครับ เก็บเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับเงียบมากเลยนะครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่184แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่270นิวตันเมตร ก็ถือว่าโอเคนะครับแรงม้าขนาดนี้ เครื่อง 1,800 เองครับประหยัดน้ำมันด้วยครับแรงด้วยครับ ดูแลรักษาง่ายช่วงล่างก็เป็นอิสระสี่ล้อครับช่วงล่างก็ดูแลไม่มีอะไรยากครับ ปกติครับอะไหล่ไม่แพงครับช่วงล่างอะไหล่แท้อะไหล่ศูนย์อะไหล่ นอก OEM มีครบทุกอย่างครับอะไหล่หาง่ายครับตัวนี้ อู่ทั่วไปซ่อมได้หมดครับ จะมาดูก็มาดูได้นะครับที่เต็นท์นะครับเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับ อยู่ตรงถนนเอกชัยนะครับมาจากบางแคก็ตรงมาเลยครับ ตรงมาทางถนนเอกชัยครับแล้วข้ามถนนพระราม2มาจะเจอแมคโครเจอโรงพยาบาลเอกชัยชิดขวาเตรียมยูเทิร์นยูเทิร์นปุ๊บถึงเต็นท์ผมปั๊บเลยครับนี่ครับเต็นท์ผมอยู่ใกล้กับธนาคารกสิกรไทยครับมาไม่ถูกโทรมาได้เลยครับ086ครับ888 5388 ID Line ก็ได้ครับ @36 คาเลข3เลข6 CAR ครับเจอเลยครับ เบรกช่วงล่างถือว่าดีมากเลยนะครับ เบรกดีเกาะถนนดีครับขับขี่มั่นใจครับ เดี๋ยวเราไปสุดราคากับโปรโมชั่นกันนะครับว่าคันนี้ราคาจะโดนใจขนาดไหนนะครับ รับรองครับราคาโดนใจแน่นอนครับ ครับผมสำหรับเบนซ์ตัวนี้นะครับปี 12 W204 facelift คันนี้นะครับเราตั้งไว้หน้าร้านอยู่ที่ 498,000 บาทนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆดูมาจาก YouTube ราคาพิเศษไปเลยครับ 478,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจเข้ามาลองทดสอบขับมาลองดูกันได้นะครับมาดูมาลองไปเลยครับแล้วชอบราคาตรงไหนก็ต่อรองกันได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มราคานะครับได้เกินด้วยครับสนใจฟรีดาวน์ได้เลยทันทีครับยังไงเพื่อนๆช่วยกด Like กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยครับแล้วผมจะทำคลิป ออกมาให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.